มาทีนี้คันแรกผ่านไปแล้วอ่ะคันที่สองเป็นรุ่นอะไรโก
คันที่สองนี่เป็นตัว Fat Boy เหมือนกัน
แฟตบอยเหมือน กัน
Fat Boy เหมือนกันแต่เป็นตัวร้อยห้าปี
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปี
เปลี่ยนปีเออเพราะตอนนั้นคิดว่าตัวแค่นี้ก็ใช้แต่
ครับ
Softail นี่แหละ
อ่าขี่ Softail อย่างเดียว
ใช่เป็นร้อยห้าปีก็ขี่มาปีนึง
ครับ ครับ
เออ
ร้อยห้าปีข้อเสียของมันที่โกเจอคือ
ก็ไม่มีนะ เพราะมันเป็น Softail เหมือนกัน เพราะว่าเราเราเราขี่มาจาก
อืม
Softail
ครับ
เราก็เคยชินกับ Softail มันก็ไม่ไม่
ร้อนไหมโก
ร้อนนี่ร้อนทุกคัน
ร้อนทุกคัน
อืม
นี่คือข้อเสียของฮาร์เลย์คือถ้าทุกรุ่นทุกคันคือร้อนไข่หมดร้อนขา
เออร้อนทุกคัน ใช่ คือถ้าเกิดไม่จอดไม่เป็นไร พอจอดปุ๊บร้อนปั๊บเออเพราะว่าเรานั่งบนเครื่องอ่ะ
อ่าเรานั่งบนบนเครื่องมันเนี่ยแล้ว
อืมใช่
จริงๆเวลาเราไปจอดไฟแดงเราควรดับเครื่องไหมโก
ไม่ไม่ดับ ดับไม่ได้เลยเกิดมีปัญหาขึ้นมาทำไงอ่ะ
ซวยอีก
ซวยอีก แล้วจริงๆแล้วนะเกิดถ้าเออขี่แบบปลอดภัยนะ
ครับ
ขี่ปลอดภัยเนี่ย คือสมัยก่อนขี่อีกแบบหนึ่งเวลาสมัยเนี้ย เวลาขี่ติดไฟแดงเนี่ย คืออย่าดับเครื่องให้ใส่เกียร์หนึ่งคาไว้บีบคลัตช์เลย แล้วก็คอยมองกระจกหลังเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวนี้คนบ้ามันเยอะไง
ทำไมครับโก
เวลามันมาบางทีมันไม่จอดรถบุกเบรกตรงเบรกแตกเนี่ย
อัดเราเลย
เราเราก็ไปก่อนไง
อ่าเราอ๋อเราต้องพร้อมไว้
อ่า พอพร้อมไหม
ต้องพร้อมไว้อ่า
เออถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยโอเครถไม่เยอะคนบ้าไม่มีมากเนี่ยเราก็จอดชิวๆได้ไง
จอดใส่เกียร์ว่าง
อ่าใส่เกียร์ว่าง
บางคนก็ดับเครื่อง
อ่า
อ่าบางคนก็จอดใส่เกียร์ว่างเบิ้ลเครื่องเล่นๆ
อ่า อ่า อ่า
แต่ตอนนี้โกแนะนำว่าให้
เออใส่เกียร์บีบคลัตช์เอาไว้
ใส่เกียร์หนึ่งไว้ บีบคลัตช์เอาไว้เพราะว่าไฟแดงมันไม่นาน
เออแล้วคอยดู ใช่คอยดูไว้ด้วยว่ามีมันมาอะไรมาบ้างข้างหลัง
โอ้ ผมเคยเห็นนะครับเพื่อนๆในคลิปที่เขาแค่จอดติดไฟแดงแล้วสิบล้อมา
เออ
ตู้มกวาดไปหมดเลยนะฮะ
นั่นแหละเดี๋ยวนี้คือตอนนี้ไม่ใช่มองข้างหน้าใครผ่าไฟแดงมาหาเรานะ
ครับ
ต้องมองข้างหลังว่าไอ้คันข้างหลังเนี่ยมันเบรกแตกเมายาหลับในมา
อ่า
อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเราระวังตรงนี้เราเห็นแล้วมันเข้ามาในระยะสิบเมตรเนี่ยมันยังไม่มีทีท่าเนี่ยเราต้องออกซ้ายหรือออกขวาไปก่อนแล้ว
อันนี้ก็ ครับ
อย่าอย่าไปอยู่หน้าเป้าให้มันล่อ
ต้องต้องต้องหลบนะฮะต้องหลบเอออันนี้อันนี้
ต้องหลบ เออต้องหลบเดี๋ยวนี้เยอะ
อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเป็น
ก็วันก่อนเพื่อนไปด้วยกันลำปางอ่าจอดติดไฟแดงอยู่สามคันป้าเหมาเรียบเลยสามคัน <laughs> ป้าบอกว่าป้าเห็นแล้วก็ยังไงอ่ะคือเบรกไม่ทันเพราะถนนรถมันน้อยป้าบอกเบรกไม่ทันเห็นเพื่อนสามคนจอดอยู่กวาดเรียบเลยคลิป
อืม เจ็บหนักไหมครับโก
เจ็บเจ็บไม่มาก
แต่รถพัง
เจ็บไม่มากแต่ป้าเบรกแล้วแต่ว่าเอาไม่อยู่ไงเพราะมันมาใกล้เกิน
โอ้ นี่นะฮะนี่ฮะติดไฟแดงนี่
เออ
ติดไฟแดงนี่อันตรายกว่าขี่ปกติอีกนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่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  ใช่
พี่ๆเพื่อนๆนะฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้คนมันบอกไม่ถูกนะเออบอกไม่ถูกมันเยอะ
ครับ อืม นะฮะ
เราเราเห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็บางทีจอดจอดอยู่เพื่อนล่อมาจากตูดเนี่ย
ไอ้ล้อหลังเนี่ยน่ากลัวนะครับ
ใช่ มันมองไม่เห็นไง
มันมองไม่มองไม่ทันนะครับ
ถ้าเกิดเป็นรถเก๋งอะไรเนี่ย ก็ยังพอทนนะ เราหงายหลังไปก็อาจจะขึ้นไปบนฝากระโปรงรถ
ครับ
แต่ก็เป็นสิบล้อเนี่ยมันลากลงข้างใต้อย่างเดียวเลยไอ้เนี่ย
กรวบเลย
เออไอ้เนี่ยอาจจะถึงขั้นว่าไม่ได้ขี่อีกต่อไปอ่ะ
นะครับ อ่านะฮะอันอันตรายจากการติดไฟแดงนะครับวันนี้ได้อีกทริคหนึ่งนะครับ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนลองลองลองไปดูนะครับลองไปปฏิบัติดูนะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นประสบการณ์ของโกแล้วก็เพื่อนๆโกนะครับที่ขี่กันมานะครับอ่ะทีนี้พอคันที่สองก็ต่อไปคันที่สามคือ
อืม คันที่สามนี่เริ่มเริ่มเล่นเป็นตัว touring แล้ว เป็น Street Glide ปีสองพันสิบ ซี วี โอ สองพันสิบ
Street Glide ซี วี โอ สองพันสิบอ่าเริ่มเริ่มเริ่มเป็น
เออ
touring แล้ว
เออเริ่มเป็น touring แล้ว
ด้วยความสูงหนึ่งร้อยหกสิบก็ยังขี่ได้
ใช่ใช่เพื่อนเผาหัวเหมือนกัน
เพื่อนผม
เพื่อนเผาหัวเหมือนกัน
<laughs> เพื่อนยุว่างั้น
เออ
อ่าแล้วแล้วไอ้พวกไกด์เนี่ยคือผมรู้ว่าว่าโกเนี่ยไม่ได้มองเป็นปัญหาเพราะว่าคนแบบโกชอบขี่ฮาร์เลย์มากผมอยากรู้ว่าอยากให้โกมองว่ามันเป็นปัญหาของมือใหม่หรือคนทั่วไปเนี่ยอ่ะพอเริ่มขี่ไกด์เนี่ยปัญหาคือเลี้ยวยากไหมหรือว่า
เลี้ยวเหรอเลี้ยวไม่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามาจับคันแรกนะทุกอย่างยากหมดแต่นี่เราอาศัยว่าเออขี่ Softail มาสองคันแล้วสองคันคันหนึ่งปีกว่าๆปีกว่าๆก็เท่ากับว่าขี่มามีประสบการณ์สามปีแล้ว
ครับ อ่าสามปี
ทีเนี้ยการ control รถเนี่ย
ครับ
คือไม่ใช่เรื่องยากแล้ว
ครับ
โทษนะคะ ขอเก็บฐาน
อ๋อได้ครับพี่ก็มาเก็บถาดนะฮะอ่า
ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเพราะว่าการการ control เนี่ยเรามีความคล่องระดับหนึ่งแต่ตอนเนี้ยคือมันยังมีปัญหาว่าเวลาจอดเนี่ยเราจะค้ำเนี่ยคือขี่ฮาร์เลย์เนี่ยจะมาเต้นบัลเล่ไม่ได้นะ
เต้นมันเล่คือยังไงครับ
จิกปลายเท้าไง
อ๋อยังจิกปลายเท้า
เออเรียกเต้นบัลเล่เพราะว่าน้ำหนักรถมันเยอะ
อ่าครับ ครับ
เออแล้วก็จิกนานๆเนี่ยเดี๋ยวตะคริวจับทีเนี้ยจะกลิ้งไงเออก็ทำงานมันจะมีวิธีการอยู่คือใช้เปลี่ยนโช้คให้โหลดลมเปลี่ยนโช้คใช่ไหมแล้วก็ปาดเบาะ
โหลด ครับ ปาดเบาะอ่า
เสริมพื้นรองเท้า
เสริมรองเท้า
อ่า
อ่ามีสามสามสามอย่างนะครับ
สามอย่างเนี่ย ขี่ได้เลย
ขี่ได้เลย
เออ
ร้อยหกสิบ
เออ
คุณความสูงร้อยหกสิบเนี่ยนะครับหรือห้าห้าสิบกว่าปิมปิมเนี่ย
อ่า
คุณต้องทำสามอย่างนี้คือหนึ่ง
ปาดเบาะ
ปาดเบาะสอง
เปลี่ยนโช้ค
เปลี่ยนโช้คสาม
แล้วก็เสริมรองเท้า
เสริมรองเท้านะครับเสริมรองเท้าอ่านี่นะฮะ
อ่า เสริมเสริมบูทขึ้นมามันมันก็ช่วยได้
เสริมบูท ครับรองเท้าขี่ฮาร์เลย์นี่จริงๆต้องเป็นบูทไหมโกควรจะนะ
จริงๆต้องเป็นนะเพราะเวลาเนี่ยคือหนึ่งความร้อนอ่ะ
ครับ
มันมันหนังมันบูทใช่ไหม
ครับ
เออมันก็ไม่โดนขาเรา
ครับ
เออแล้วเวลาโดนก้อนหินอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันมันก็โดนหนังก่อนไง
อื
มันไม่โดนหน้าแข้งเรา
มมันไม่โดนหน้าแข้งเนาะ
เออ
ควรจะเป็นบูท
แล้วเวลารถรถเสียหลักอะไรพวกเนี้ยข้อเท้าเราไม่แพลง
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ในบูทไง
safe ได้ระดับหนึ่ง
อ่า safe ได้ระดับหนึ่งนั่นแหละจริงๆที่ว่าเขาใส่บูทใส่บูทกันอ่ะ
อืม ครับ
เออมันไม่ใช่ว่าเท่อย่างเดียวนะมัน safety เราได้ด้วยแล้วบูทส่วนใหญ่จะเป็นหัวเหล็ก
ครับ ครับ
อ่าเวลาถ้าเกิดว่าใครข้องใจนะลองขี่ฮาร์เลย์ใส่รองเท้าแตะดูขี่สักสิบโลถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีแผลนะให้ถีบเลยโดนก้อนหิน
นี่ ไอ อ่ะ <laughs> อ่าโดนก้อนหินสะบัดอะไรอย่างงี้นะฮะอ่าความร้อนนะครับ
เออสะบัดใส่เนี่ย ความร้อนไม่เกี่ยวก้อนหินล้วนๆ
ทริป ก้อนหินล้วนๆทริปนี้โกมาจากภูเก็ตก็
อืม โดนโดนโดนถล่มด้วยก้อนหินจากสิบล้อ
โดน จากสิบล้อนะฮะนี่ขี่มานานนะครับประสบการณ์เยอะแต่มือนะฮะมือใส่ถุงมือใช่ไหมโก
ใส่ถุงมือถ้าเกิดไม่ใส่ถุงมือก็อาจจะแตก
ครับนะฮะมือเนี่ยถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่มือแตกแน่นอนนะครับแล้วก็
หมวก
หมวกนี่เป็นรอยกระจกหน้าชิวหน้ารถนี่เป็นรอยแบบลึกเลยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นรถยนต์ก็กระจกแตกอะเมื่อวาน
กระจกแตกนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่น้องที่ที่ขับนะฮะถ้าเห็นสิบล้อก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับอย่าเราเราอย่าไปซ่ากับเขานะฮะ
เอออย่าอย่าอย่าไปตามมันใกล้มาก
อย่า อย่าไปตามใกล้แล้วก็อย่าไปซ่ากับเขานะครับปล่อยไปก่อน
นี่เมื่อวานจังหวะจะแซงพอดีเลยแรงบวกด้วย
กำลังขึ้นมาดีแรงบวกนะครับก็และทีนี้ไอ้พอพวกตระกูลหน้ากากเนี่ยโกมันมันมันอย่างมือใหม่อย่างผมเนี่ยมันมีความกังวล
เมื่อเหมือนตัวเราเหมือนเราคิดว่าบางทีตัวเราสั้นมองข้างหน้าไม่เห็นใช่ไหม
ใช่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 
คือส่วนใหญ่เราขับโดยสัญชาตญาณ
ครับ
คือเราไม่ได้มาขี่แล้วก็มองหน้าหน้าล้ออย่างเดียวหน้าล้ออ่ะมองหน้าล้อเลยว่าเออล้อคือเราขี่เนี่ยมือเราก็ไปตามตามสัญชาตญาณไง
หน้ารถ อ่า จริงๆเราขับเรามองไกล
ทีนี้ว่าไอ้หน้าจะสูงหรือว่าเหมือน
ครับ
Road Glide Street Glide เนี่ยขี่เนี่ยอารมณ์เดียวกันหมดมันไม่ได้ว่าคือถ้าเกิดเรานั่งเงี้ยเราจะมองไม่เห็นไงเราจะมีความกลัวเลยไม่กล้าขับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าพอเรานั่งปุ๊บเราขี่ไปสักพักนึงนะมันก็มาเคยชินว่าเราไม่ได้มองข้างหน้ารถอะเรามองไกลๆไงหลุมอะไรเราก็ใกล้ถึงเราก็หลบหลีกได้ไง
ครับ หลบหลีกได้แต่ก็ต้องใช้ความชำนาญระดับหนึ่งเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ใช่
พูดถึงว่ามือใหม่เลยถ้าไม่เคยขี่ฮาร์เลย์เลยแล้วก็ไปจับพวกตระกูลนี้ก็ต้องฝึกฝน
ใช่ต้องสักพักนึงอ่ะ
ต้องต้องต้อง
ต้องขี่ทุกวันสักสองเดือนขี่ทุกวันนะสองเดือน
อ่าขี่ทุกวัน
สองเดือน
นะครับอ่าเป็นคำแนะนำนะฮะขี่ทุกวันสักสองเดือนเพื่อทำความ
เพื่อทำความรู้จักกับรถ
คุ้นชินกับมัน
ระยะเบรกระยะหน้ารถ
ครับ
ระยะหลังรถ
ครับ
เออ
โอ้
ข้างๆ
ด้านข้าง
คือเอ่อพูดง่ายๆคือได้รู้จักว่า dimension ของรถเนี่ยเราจะขี่ไปไหนเนี่ยช่องแค่ไหนเราเข้าได้
ครับ
แซงขึ้นไปขนาดไหนแล้วถึงจะเลี้ยวเข้าได้อะไรเงี้ยเออถ้าเกิดถนนโล่งๆมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าขี่ในเมืองติดตามสี่แยกอะไรพวกเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดเข้าไม่ได้อย่าเข้าไปนะไปติดอยู่ตรงกลาง
อ่านี่คือนี่คือนี่คือปัญหาของเจ้าพวกตระกูลนี้
ทัวริงอ่ะ
ทัวริงนะครับก็คือถ้าคุณไม่ชำนาญกับรถ
อืม
ไม่คุ้นชินกับรถเนี่ยแล้วก็ ใหม่ๆอย่าไปที่คับแคบ
ใช่
อย่าเข้าซอยเล็ก
เออใช่
นะครับ อย่าพึ่งก่อน
เออ
ใช่ไหมก็ว่าอาจจะไปติด
ถ้าเข้าซอยเล็กก็ต้องถ้าเกิดขี่ขี่ไปเนี่ย เห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันผิดทางหรืออะไรเนี่ยก็คืออย่าพยายามฝืนในที่ที่ไม่สมควรเลี้ยวคือบางทีเราขี่ไปสักพักหนึ่งมันก็จะมีที่กว้างๆให้เรายูเทิร์นกลับได้
ครับ
ถ้าเกิดไปไปฝืนเนี่ยบางทีที่ขึ้นขึ้นเนินลงเนินเนี่ยเออมีโอกาสกลิ้งสูง
กิ่งสูงนะโกนะแล้ว
เออเพราะว่าเวลามันเอียงแล้วคือ game over เลย
แปะแปะเลย
ใช่
แล้วยกไม่ไหวด้วย
ใช่
ยกไม่ไหวนะครับ
บางทีบางทีถ้าเกิดรถเปล่าๆโอเคถ้าเกิดบางทีมีสัมภาระมันยกไม่ไหว
อ่ามีกระป๋องกระเป๋าอะไรอะไรด้วยนะครับ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ปัญหาที่เจอของพวกตระกูลทัวริงนะครับ ก็คืออย่าไปที่แคบนะครับ แสดงว่าเราขับรถเนี่ยเราต้องคำนวณตลอดเวลาโก
ใช่
เราต้องมองคิดตลอดเวลา
มันก็มองมาไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่า ของพวกเนี้ยมันเป็นทักษะไง
ครับ
ถ้าเกิดเรายิ่งขี่มากเราไม่ต้องคำนวณอะไรหรอกเราก็รู้โดยสัญชาตญาณแล้วว่าได้หรือไม่ได้
มันไปของมันเอง
เออมันไปของมันเองแต่ว่านั่นอ่ะคือเราเราต้องอาศัยว่าทักษะ
ครับ
คือทุกอย่างอ่ะ มันจะต้องมี ทักษะควบคู่กับความรู้ความรู้บางทีนิดเดียวแต่ทักษะเยอะไอ้คนที่มีความรู้เยอะก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนไอ้พวกที่ว่ามีความรู้เยอะๆนะ
ครับ ครับ
โน่นนี่นั่นอ่ะแต่ว่ามันทำจริงทำไม่ได้ไงแต่ไอ้พวกทักษะเยอะๆบางทีมันไม่รู้หาอะไรหรอกแต่ว่ามันก็ทำได้มากกว่าไอ้พวกมีความรู้อีกเออใช่ประสบการณ์สูงเออ
อ่า ชั่วโมงบินอ่าชั่วโมงบินสูงกว่า ประสบการณ์สูง
ประสบการณ์สูง
นะครับอ่าตรงนี้ก็นั่นแหละผมเป็นกังวลเรื่องของเออมันมองหน้าไม่เห็นมันเลี้ยวยากไหมวงเลี้ยวอะไรแบบนี้นะครับรถพวกนี้ก็ต้องไปฝึกนะครับใครที่รักชอบในรุ่นนี้ก็ต้องฝึกนะโกนะ
เออ ใช่ ใช่ต้องฝึก
ต้องต้องต้องให้เวลากับมันนะครับแล้วก็การคิดคำนวณการขับรถเนี่ยมันต้องคำนวณจริงๆเลยนะครับ
ใช่มันต้องขี่ไปขี่ไปก็ดูทางไป ตาหู ตาหูจมูกสามอย่าง
อะไรนะฮะ
ตา มอง
อ่า
หูฟังเสียง
หูฟังเสียง
อ่าจมูกดม ไหม้ได้ยังว่าไหม้น้ำมันน้ำมันอะไรพวกนี้เวลาขี่ไปบนถนนเนี่ยเราต้องดมด้วยว่าเออ น้ำมันมีกลิ่นน้ำมันไหมบางที
โอ้นี่นี่เป็นทริคสำคัญเลยนะฮะ
บางที บางทีเนี่ยน้ำมันหกอยู่ใช่ไหมไกลๆเนี่ยเราได้กลิ่นแล้ว
ครับ อืม
เออเราก็ต้องดูว่าน้ำมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ใช่ไหม
โกกำลังจะบอกว่านอกจากชุด safety ที่พร้อมหมวกถุงมือ
เออ
ที่พร้อมโสตประสาทที่เราจะต้องเตรียม
อืม
ก็คือมี
ตา
ตานะฮะสำคัญสุดมองนะครับ
เออ เออ
หู
หูฟังดูเสียงไอเนี้ยเสียงเนี่ยหูเนี่ยฟังเนี่ยเสียงรอบข้างเสียงเครื่องมีปัญหาไหม
หูฟัง อ่าเสียงเครื่องเรามีปัญหาไหม
อ่าเสียงเราดังแปลกๆจากที่เราเคยขี่เมื่อวานไหม
อ่า
เอออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ไม่สนใจพวกเนี้ย คือขี่ไปอ่ะแล้วก็กองอย่างเดียวพังแล้ว
พังแล้ว
พังแล้วกองเลย
ต้องรู้จักสังเกตนะครับตาหูหูก็ต้องฟังฟังเสียงแตร
ใช่เลยสังเกต อืมบางทีเนี่ยเราขี่รถอยู่เนี่ย คือเราไม่ได้มามองเครื่องหรอก
ครับ
แต่ว่ามันดังกกกักกกกักอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมเราเอ้ยมันไม่ได้เสียงเสียงนี้เมื่อวานมันไม่มีนี่หว่า
ครับ อ่า
อ่าเนี่ยเราได้จอดแล้วลงมาดู
เราต้องต้องต้อง ต้องเช็คแล้ว
ต้องเช็คแล้ว
ต้องเช็คแล้วอาจจะน็อตหลวม
เออ
อาจจะบูทอะไรอย่างนี้นะฮะสำคัญนะครับ
เออ ใช่
ตาหูนะฮะนี่วันนี้ผมก็เพิ่งได้ความรู้ใหม่นะครับ แล้วจมูกอะโก
จมูกก็ไว้ดมรอบข้างไง
ผมคิดว่าดมอาหารอย่างเดียว
น้ำมันหก น้ำมันหกถังเราท่อน้ำมันเครื่องเราท่อน้ำมันแตกนี่กลิ่นเบนซินมาจากไหน
อ๋อ
อ่าเราต้องหาแล้ว หรือว่าเราต้องคือกลิ่นน้ำมันเนี่ยคิดว่าทุกคนแยกได้อะโซล่าหรือเบนซิน
ครับ ครับ
เออถ้าเกิดโซล่าเนี่ยต้องหาต้นตอให้เจอให้เร็วที่สุดก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในดงโซล่า
อ่า ข้างหน้าเขาอาจจะพลิกคว่ำอยู่
เข้าไป เออใช่นี่ประสบการณ์ตรงไประนอง
ครับ
ก็มองหาอยู่อย่างนี้แหละเออก็ผลสุดท้ายเข้าไปอยู่ในกองน้ำมันแล้วก็สายมาสายไปเอาขาลากไป
โอ้โห
<laughs> รอดจากการล้มมาได้
แต่รอด
รอดเพื่อนตามหลังมาสองคันเรียบร้อย
กลิ้ง
<laughs> นี่
โอ้โห โอ้โหนะ จมูกก็สำคัญนะครับ จมูกก็สำคัญ
เออ
แล้ว
คือเพื่อนอ่ะตกใจเราไง
ครับ
ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างขี่มาแล้วเราไม่มีอาการใช่ไหมเพื่อนก็อาจจะไม่ตกใจไงแต่นี่พอเพื่อนเห็นว่าเราจะกิ้งใช่ไหม
ครับ อ่า ทรายเขาเบรก
ตายเขาเบรกก็กองเลยสองคัน
อืม อ่า เวลา เวลาเจอน้ำมัน หรือเจอทรายบนถนนเนี่ย
เออ
โกแนะนำยังไง
ห้ามเบรก
ห้ามเบรกเด็ดขาด
ห้ามเบรกเออห้ามเบรกก็คือพยายาม
ทำยังไง เบาเครื่อง
ทำยังไงก็ได้เครื่องนี่เบาอยู่แล้วไงลดให้หมดเลย engine brake ไปทำงานเอง
ครับ
แล้วก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ทรงตัวให้อยู่จะเอาขาลากหรือว่าจะค้ำหรือยังไงก็แล้วแต่แล้วก็อย่าเสียอาการอย่าให้มันเอ็น
อ่า ครับ ครับ ครับ
เอออย่าให้มันทิ้งน้ำหนักไปข้างหนึ่งข้างใดเยอะไง
ทรงตัวให้ดีที่สุด
เออทรงตัวให้ดีที่สุด
นะครับ แล้วก็อย่าเบรก
เออห้ามเบรกเด็ดขาด
ครับ ถ้าเบรกเมื่อไหร่กลิ้งเมื่อนั้นนะครับ
กิ้ง
โอเคครับ